พวกเรากลุ่มสี่มีสมาชิกดังนี้ 1. นายธราเทพ อุรุวัน 2. นางสาวนรภาอ่อนศรี 3. นางสาวกนไทยบุญมาก 4. นางสาวสุรรัตน์บทสกุล 5. นายสุภานัยเพชรพจน์ 6. นายสุริพงษ์เขียวทอง เราจะมานำเสนอเรื่องโขนโรงใน
โขนโรงในเป็นโขนที่นำศิลปะ
เบียร์ อีเบียร์ มาถ่ายกูหน่อยมือสั่น
การแสดงของละครในเข้ามาผสมผสานระหว่างโขนกับละครใน ในสมัยรัชกาลที่หนึ่งและรัชกาลที่สอง รวมทั้งมีราชกวีภายในราชสำนัก ช่วยปรับปรุงขัดเกลาและประพันธ์บทพากย์บทเจรจาให้มีความคล้องจอง ไพเราะสละสลวยยิ่งขึ้น โดยนำท่ารำท่าเต้นและบทพากย์เจรจาตาม แบบโขนมาผสมผสานการขับร้อง เป็นการปรับปรุงวิวัฒนาการของโขน
โขนโรงใน ในการแสดงโขนโรงในผู้แสดงเป็นตัวพระตัวนางและเทวดา เริ่มทีจะไม่ต้องสวมหัวโขนในการแสดง มีการพากย์และเจตนาตามรูปแบบฉบับของการแสดงโขน นำเพลงขับร้องประกอบอากัปกิริยาอาการของตัวละคร และเปลี่ยนมาแสดงภายในโรงแบบละคร ในจึงเรียกว่าโขนโรงใน
เพลงร้องโขนโรงใน มีบทพากย์เจรจาแบบโขนและมีการขับร้องแบบละครใน เวลาร้องเพลงและบรรเลงปี่พาทย์ต้องมีการ ตีกลาง เป็นจังหวะแบบละครใน ปี่พาทย์ที่ใช้บรรเลง ประกอบการแสดงโขนหน้าจอใช้ปี่กลางที่มีเสียงสูง ไม่เหมาะสำหรับการแสดงโขนโรงใน เนื่องจาก ปี่กลางเสียงสูงเกินไปไม่เหมาะกับการแสดง เอ้ย ไม่เหมาะแก่การขับร้อง ปี่กลางจึงเปลี่ยนมาเป็นปี่ในตามเสียงที่ลดลงมา
ดนตรีโขนโรงใน เป็นวงเครื่องพาทย์จึงมีการเพิ่มเติมเป็นวงคู่ และสมัยรัชกาลที่สี่ วงปี่พาทย์ก็พัฒนาขึ้นเป็นวงใหญ่ คือมีปี่ใน ปี่นอก ระนาดเอก ระนาดทุ้ม ระนาดเอกเหล็ก ระนาดเอกทุ้ม วงฆ้องวงใหญ่ ฆ้องวงเล็ก ตะโพน กลองทัด ฉิ่ง ฉาบ และโหม่ง เวลาร้องหรือปี่พากย์รับจะใช้กับอย่างละครในตีเป็นจังหวะ เวลาบรรเลงรับเพลงที่ต้นเสียง และลูกผู้ร้องก็ผลัดกันรับคนละคำขึ้นอยู่กับเพลงที่เพลงนั้นมีกี่ท่อน วงหนึ่งจะต้องรับไปทุกท่อนจนจบเพลงจึงจะเปลี่ยนวงผลัดกันบรรเลงต่อไป
วิธีการแสดง การแสดงก็มีทั้งออกท่ารำท่าเต้น พากย์และเจรจาตามแบบโขน กับนำเพลงขับร้องและเพลงประกอบกิริยาอาการของดนตรีแบบละครใน และมีการนำระบำรำฟ้อนผสมเข้าด้วย สถานที่แสดง แสดงบนเวทีทั่วไปหรืออาจแสดงบนเวทีโขนหน้าจอก็ได้ ฉากตกแต่งเหมือนละครในมีตั่งเตียงเป็นที่นั่งของตัวแสดง ความสำคัญ เป็นจุดศูนย์รวมของศาสตร์และศิลป์หลากหลายแขนง เช่น วรรณกรรม วรรณศิลป์ นาฏศิลป์ คีตศิลป์ หัตถศิลป์ โดยนำเอาวิธีเล่นและการแต่งตัวบางชนิดมาจากการเล่นชักนาคดึกดำบรรพ์มีท่าทางการต่อสู้โลดโผน
กลุ่มสี่ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ